ยินดีต้อนรับผู้รับฟังธรรมเข้าสู่หัวข้อแห่งการเรียนรู้ สภาวะอรหันต์ บทความนี้เป็นบทความทรงพลังสำหรับทุกท่านที่ต้องการเรียนรู้อย่างลึกซึ้ง ว่าผู้ที่สำเร็จอริยบุคคลขั้นอรหันต์แล้ว ท่านเหล่านี้เข้าถึงแล้วเห็นความจริงเรื่องอะไรบ้าง ทำไมจึงมีสภาวะที่เป็นอริยบุคคลขั้นสูงสุด มีความเข้าใจสัจธรรมอย่างไรบ้าง และในพุทธศาสนา การสำเร็จอรหันต์ไม่ได้มีรูปแบบเดียว แต่จะมีแบบไหนบ้าง เพื่อเป็นแนวทางสู่การเรียนรู้ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้แต่ละแบบไปพร้อมกันเลยนะคะ
การบรรลุอรหันต์คือการเข้าถึงสภาวะทางจิตที่สิ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด และพ้นจากกิเลสทั้งปวงในพุทธศาสนา โดยผู้ที่บรรลุอรหันต์จะมีปัญญาและจิตใจบริสุทธิ์ ไม่ยึดติดกับกิเลสหรือความทุกข์ทางโลกอีกต่อไป อรหันต์หมายถึงผู้ไกลจากกิเลส หรือผู้ที่ทำสิ่งที่ควรสำเร็จแล้ว ซึ่งถือเป็นจุดสูงสุดของการปฏิบัติธรรม การบรรลุอรหันต์มีทั้งหมดสี่แบบ คือ หนึ่ง อรหันต์สาวก สอง อรหันโพธิสัตว์ สาม อรหันต์พุทธะหรือยูไล สี่ อรหันต์สัมมาสัมพุทธเจ้า โดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ หนึ่ง อรหันต์สาวก คือเป็นการบรรลุสูงสุดของพุทธศาสนา ผู้ที่ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์โดยการรับฟังและปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ซึ่งมีความหมายว่าเป็นสาวก เป็นผู้ตามของพระพุทธองค์ อรหันตสาวกจะเป็นบุคคลที่ผ่านการฝึกฝนทางจิตใจ จนถึงขั้นสิ้นสุดจากกิเลสทั้งหมด ไม่มีความยึดมั่นถือมั่นในกิเลสหรือความทุกข์ในสงสารวัฏฏะ และไม่เวียนว่ายตายเกิดอีกต่อไป เมื่อบรรลุอรหันต์แล้ว ย่อมเข้าใจสัจธรรมอย่างนี้ว่า หนึ่ง ที่สุดของสรรพสิ่ง ตรงไตรลักษณ์ อนิจจังทุกขังอนัตตา สิ่งใดๆทางโลกไม่พ้นวัฏฏะ นิพพานมีอยู่จริงแท้ สอง ทุกข์เท่านั้นที่ตั้งอยู่ และทุกข์เท่านั้นที่ดับไป พระพุทธเจ้าสอนแต่เพียงเท่านี้ สาม ชีวิตที่ยังเหลืออยู่ ต่อไปคือดำรงชีวิตตามทางสายกลางแห่งมรรคมีองค์แปด สี่ กิจจบแล้ว เราเป็นผู้ไม่มีกิจในการสร้าง รักษา หรือทำลายอีกต่อไป ห้า พรหมจรรย์สิ้นแล้ว ไม่ต้องฝึกสมาธิ ศีลก็มีเองเป็นปกติไม่ต้องเจริญ หก ไม่มีภพชาติต่อไป ไม่เวียนว่ายตายเกิดอีกแล้ว ตัวอย่างครูบาอาจารย์ที่ได้รับการยกย่องว่าสำเร็จอรหันตสาวก หนึ่ง หลวงปู่มั่นโพริทัตโต สอง หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน สาม หลวงพ่อชาสุภัทโท สี่ หลวงพ่อฤาษีลิงดำ ห้า หลวงพ่อพุทธานิโย สอง อรหันโพธิสัตว์ คือผู้ที่ได้บรรลุธรรมขั้นอรหันต์แล้ว แต่เลือกที่จะไม่เข้าถึงนิพพานทันที โดยตั้งปณิธานที่จะเกิดใหม่ เพื่อช่วยเหลือสัตว์โลก และสรรพสิ่งให้พ้นจากทุกข์และเวียนว่ายตายเกิดเช่นเดียวกับโพธิสัตว์ในแนวคิดของมหายาน ความแตกต่างระหว่างอรหันตสาวกและอรหันโพธิสัตว์ อรหันตสาวก พุทธศาสนาสายเถรวาทคือ เข้าถึงนิพพานแล้ว ไม่มีหน้าที่ช่วยเหลือสรรพสัตว์ ไม่มีความจำเป็นที่ต้องกลับมาเกิดอีก ส่วนอรหันโพธิสัตว์ ในพุทธศาสนาสายมหายาน คือผู้ที่ตั้งปณิธานจะบรรลุพุทธภูมิ ยังไม่นิพพาน แต่เลือกที่จะกลับมาเกิดใหม่เพื่อช่วยเหลือผู้คน แม้ว่าตนจะมีโอกาสบรรลุแล้วก็ตาม การบรรลุธรรมแบบนี้เกิดในคนที่มีจิตโพธิสัตว์ เมื่อบรรลุธรรมแล้วย่อมเข้าใจอย่างนี้ว่า หนึ่ง ที่สุดของสรรพสิ่งตรงไตรลักษณ์ อนิจจังทุกขังอนัตตา ทุกสิ่งทางโลกไม่พ้นวัฏฏะ นิพพานมีอยู่จริง สอง ทุกเท่านั้นที่ตั้งอยู่ และทุกเท่านั้นที่ดับไป พระพุทธเจ้าสอนแต่เพียงเท่านี้ สาม ชีวิตที่เหลืออยู่ต่อไปคือดำรงอยู่ในทางสายกลางแห่งมรรคมีองค์แปด สี่ กิจยังไม่สิ้น ยังปรารถนาชุดช่วยสรรพสัตว์ต่อไป ห้า พรหมจรรย์สิ้นแล้ว เป็นอเสขบุคคลไม่ต้องฝึกจิตอีก หก ภพชาติต่อไปยังไม่สิ้น จบจนกว่าจะสมปรารถนาที่ตั้งไว้ และจะลงมาเกิดอีก ตัวอย่างอรหันต์โพธิสัตว์สายมหายาน หนึ่ง พระอวโลกิเตศวร หรือพระแม่กวนอิม โพธิสัตว์แห่งความกรุณา สอง พระมัญจุศรี โพธิสัตว์แห่งปัญญา สาม พระสมันตภัทระ โพธิสัตว์แห่งกิจอันบริสุทธิ์ สาม อรหันต์พุทธะหรือยูไล เป็นการบรรลุสภาวะสูงสุดในสายมหายาน ที่แสดงถึงปัญญาและกรุณาอันสมบูรณ์ ที่ไม่เพียงแต่ช่วยเหลือตนเอง แต่ยังมีเป้าหมายหลักคือช่วยเหลือผู้อื่นให้พ้นจากทุกข์ด้วย การบรรลุธรรมแบบนี้เกิดในผู้มีบารมีกายพุทธะ เมื่อบรรลุแล้วย่อมเข้าใจอย่างนี้ว่า หนึ่ง ที่สุดของสรรพสิ่งตรงไตรลักษณ์ อนิจจังทุกขังอนัตตา ทุกสิ่งทางโลกไม่พ้นวัฏฏะ นิพพานมีอยู่จริง สอง ทุกเท่านั้นที่ตั้งอยู่ และทุกเท่านั้นที่ดับไป พระพุทธเจ้าสอนแต่เพียงเท่านี้ สาม ชีวิตที่ยังเหลืออยู่ต่อไปคือ ดำรงอยู่ทางสายกลางแห่งมรรคมีองค์แปด สี่ กิจยังไม่สิ้น ยังปรารถนาฉุดช่วยสรรพสัตว์ต่อไป ห้า พรหมจรรย์สิ้นแล้ว เป็นอเสกขบุคคล ไม่ต้องฝึกจิตอีก หก ไม่กลับมาเกิดอีกแล้ว แต่ชาติภพต่อไปยังไม่สิ้น ต้องชำระวิบากกรรมบนสวรรค์ต่อ เจ็ด ญาณตรัสรู้ได้ด้วยตนเอง หรือยังรู้ได้เอง แต่ยังไม่ถึงขั้นสัพพพัญญญาณ อรหันต์พุทธานั้น ถ้านับตามมหายาน จะถือปัญญาทำนิพพานให้แจ้งเป็นสำคัญ จึงนับให้ว่าสำเร็จอรหันต์ แต่ถ้านับตามเถรวาท จะนับตามการจุติในสามภพของจิต จึงนับได้เพียงอนาคามีเท่านั้น เนื่องจากเป็นผู้ไม่ลงมาเกิดอีกแล้ว แต่ยังไม่สิ้นภพทันที ความแตกต่างระหว่างอรหันต์ในเถรวาทกับอรหันต์พุทธะในมหายาน อรหันต์พุทธะเถรวาท คือผู้ที่พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด แต่ไม่มีหน้าที่หลักในการช่วยเหลือสรรพสัตว์ ส่วนพุทธศาสนา มหายาน พุทธะหรือยูไล คือผู้ที่ไม่เพียงแค่บรรลุและหลุดพ้นจากทุกข์ของตน แต่ยังสามารถใช้ปัญญาและเมตตาช่วยเหลือสรรพสัตว์ให้บรรลุบนสวรรค์นรกและภพอื่นๆ ตัวอย่างอรหันต์พุทธะหรือยูไล หนึ่ง พระอมิตาภพุทธะ สอง พระไวโรจนะพุทธะ สาม พระศากยมุนีพุทธะ สี่ พระกสิติคันโพธิสัตว์ สี่ อรหันต์สัมมาสัมพุทธเจ้า คือพระพุทธเจ้าที่ทรงตรัสรู้เองโดยไม่ต้องมีครูบาอาจารย์สอน ทรงค้นพบหนทางดับทุกข์ได้ด้วยปัญญาของพระองค์เอง จากนั้นพระองค์ได้นำความรู้นั้นมาเผยแพร่แก่ผู้อื่น เพื่อให้พวกเขาสามารถปฏิบัติตาม และบรรลุธรรมได้ การบรรลุธรรมนี้เกิดขึ้นในพระพุทธเจ้าเท่านั้น เมื่อบรรลุธรรมแล้ว ย่อมเข้าใจไม่ต่างจากพระอรหันตสาวกทั้งหกข้อข้างต้น แต่มีเพิ่มพิเศษมากกว่าอรหันตสาวกคือ เจ็ด ญาณตรัสรู้ได้ด้วยตนเอง ยังรู้ได้เอง เช่นเดียวกับอรหันต์พุทธะ แปด สัพพพัญญญาณ คือทรงมีญาณอย่างรู้แจ้งแทงตลอด รู้สิ่งทั้งปวงอย่างสมบูรณ์ ทั้งในอดีต ปัจจุบัน และอนาคต ซึ่งในอรหันต์พุทธะหรือยูไลองค์อื่นๆ จะไม่สามารถอย่างรู้สัพพพัญญญาณนี้ได้ ในภัทรกัปนี้มีพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ ปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎกได้แก่ หนึ่ง พระกกุสันทพุทธเจ้า สอง พระโกนาคมนะพุทธเจ้า สาม พระกัสสปะพุทธเจ้า สี่ พระโคตมะพุทธเจ้า หรือพระพุทธเจ้าที่เรารู้จักองค์ปัจจุบัน ห้า พระศรีอริยเมตไตรพุทธเจ้า หรือพระเมตไตร ซึ่งจะเป็นพระพุทธเจ้าองค์ต่อไปในอนาคต
อรหันต์ทั้งสี่แบบมีความเข้าใจสัจธรรมและความจริงพื้นฐานเดียวกัน มีเพียงกิจที่แตกต่างกัน ถึงแม้ว่ายุคนี้จะเป็นยุคหลังกึ่งพุทธกาล ผู้ที่เป็นสาวกพุทธเจ้าส่วนมากต่างสำเร็จอรหันต์ รอนิพพานกันเกือบหมดแล้ว แต่ยังมีผู้ที่มีดวงจิตเป็นโพธิสัตว์แบ่งภาคลงมาจุติมากมาย เพื่อที่จะช่วยเหลือสรรพสัตว์ให้พ้นจากความทุกข์ การที่ผู้มีจิตเป็นโพธิสัตว์จะช่วยเหลือผู้อื่นได้นั้น จำต้องช่วยเหลือตนเองก่อน ซึ่งก็ต้องผ่านการฝึกจิต ศีล สมาธิ ปัญญา ตามรูปแบบของอริยมรรคองค์แปด เพื่อเข้าถึงสภาวะภายในของตนเอง ส่วนท่านใดที่ฟังมาถึงตรงนี้ คงจะรู้แล้วว่าตนเองฝึกจิตสายไหน ไม่ว่าจะสายไหนก็ตามตั้งเป้าหมายไว้ที่อริยบุคคลชั้นแรกคือโสดาบันก่อนนะคะ เพราะถ้าเข้าถึงสภาวะโสดาบันแล้ว สภาวะของอริยบุคคลขั้นต่อไป ก็ไม่ได้ยากเกินไปแล้วล่ะค่ะ
ขออนุโมทนากับผู้รับฟังธรรมทุกท่าน หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อย ตามวาระภูมิธรรมของแต่ละท่านเอง พบกันใหม่